แหวนของดาวเสาร์เป็นระบบที่ใหญ่ที่สุดและมองเห็นได้ชัดเจนที่สุดมีการถกเถียงกันเกี่ยวกับอายุของวงแหวนฝ่ายหนึ่งสนับสนุนว่าวงแหวนเหล่านี้มีอายุเก่าแก่และถูกสร้างขึ้นพร้อมกับดาวเสาร์จากสสารเนบิวลาดั้งเดิมประมาณ สี่พันหกร้อย ล้านปีก่อนหรือไม่นานหลังจาก แอล เอช บี ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย ถึง สามพันแปดร้อย ล้านปีก่อนอีกฝ่ายสนับสนุนว่าวงแหวนเหล่านี้มีอายุน้อยกว่ามากสร้างขึ้นเมื่อประมาณ หนึ่งร้อย ล้านปีก่อนทีมวิจัย เอ็ม ไอ ที ซึ่งสนับสนุนทฤษฎีหลังเสนอว่าวงแหวนเหล่านี้เป็นเศษซากของดวงจันทร์ของดาวเสาร์ที่ถูกทำลายซึ่งมีชื่อว่าคริสลอิส นอกวงแหวนหลักแล้ว วงแหวนฟีบีซึ่งอยู่ห่างจากดาวเคราะห์ออกไป สิบสอง ล้านกิโลเมตร เจ็ดจุดห้า ล้านไมล์ก็มีวงแหวนฟีบีอยู่บ้างวงแหวนนี้เอียงทำมุม ยี่สิบเจ็ด องศากับวงแหวนอื่นๆและเช่นเดียวกับฟีบีวงแหวนนี้โคจรแบบถอยหลังดวงจันทร์บางดวงของดาวเสาร์รวมถึงแพนโดราและโพรมีธีอุสทำหน้าที่เป็นดวงจันทร์เลี้ยงแกะเพื่อจำกัดวงแหวนและป้องกันไม่ให้วงแหวนขยายออกแพนและแอตลาสก่อ ให้เกิดคลื่นความหนาแน่นเชิงเส้นอ่อนๆในวงแหวนของดาวเสาร์ซึ่งทำให้การคำนวณมวลของวงแหวนมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น